สวัสดีค่ะ เข้าสู่รายการคนค้นคนนะคะ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น็อตโตะนะคะกระเทยที่ดาวรุ่งพุ่งแรงที่สุด ขอถามคำถามแรกเลยค่ะนะคะน็อตโตะ รู้สึกยังไงคะที่เราต้องมาเป็นแบบนี้ต่อไป
เป็นยังไงเหรอคะพิธีกรนี้ไม่ได้เรื่องเลยนะคะถามใหม่ค่ะ
ไม่ต้องนั่งหันหลังแล้วสิตาย
ผิดเพศอะค่ะ คิดยังไงคะ
มึงไกลกันเลย
ค่ะ น็อตโตะนะคะก็มีความคิดว่าที่น็อตโตะเป็นนี้นะคะมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงเลี้ยงดูของพ่อแม่ค่ะเป็นเพราะว่าจิตใจของน็อตโตะเองอะค่ะที่อยากจะเป็น ชะนีเอ้ยไม่ใช่ค่ะเป็นผู้หญิงอะค่ะ
แล้วคุณเคยคิดไหมคะว่าจะทำให้พ่อแม่ผิดหวัง
เคยคิดค่ะว่าสักวันต้องทำให้พ่อแม่ผิดหวังแต่ คงจะไม่ได้ผิดหวังมากมายเท่ากับคุณพิธีกรนะคะ
ค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ เออแล้วอยากถามว่ามีความสุขเหรอคะที่แบบแลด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 ไปวันๆนะคะไม่ทำอะไรเป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือว่าต่อครอบครัวเออหรือต่อตัวเองอะค่ะ
ไม่ค่ะเพราะน็อตโตะคิดว่าที่น็อตโตะนะคะได้เข้ามาประกวดในโครงการทิฟฟานี่ของทางพัทยานะคะน็อตโตะได้ปลูกป่านะคะได้ช่วย
ทิฟฟานี่ ทิฟฟานี่หรือประเพณีคิดควาย
ได้เออ ได้ช่วยน้องๆผู้ยากไร้นะคะโตะก็มีความสุขแล้วค่ะ อ่ะแล้ว ทำไมนางเอกอย่างเงี้ย
ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ